อืมมันไม่ได้เป็นเมียน้อยอะเป็นคนไม่ชอบเป็นเมียน้อยอะ ถ้าไม่ได้เป็นเมียหลวงก็ขอช่วยตัวเองดีกว่าค่ะ ส่วนมากทุกคนจะคิดว่าทรงเนี้ยเป็นเมียน้อย สมัยยังไม่แต่งงานใช่ไหมคะ ก็เรียกง่ายๆก็เป็นคนแรด ผู้หญิงเนี่ย ต่อให้สามีจะให้เงินเดือนอะเราก็ควรที่จะต้องทำงานไหม ถ้าวันหนึ่งจุดใต้ตำตอเขาดันไปมีเมียใหม่ แล้วชีวิตเอ็มมี่เนี่ยเกิดมาไม่ได้ต้องการให้คนเลี้ยง ถ้าเอ็มมี่จะมีคนเลี้ยงเอ็มมี่เอาคนเลี้ยงไปตั้งนานแล้ว และเอ็มมี่ก็เกลียดคำถามนี้มากเลยว่าทำไมผัวให้เงินเดือนแล้วทำไมจะต้องมายืนเหนื่อยยืนลำบาก ก็ชีวิตไม่ได้ต้องการที่จะให้ผัวมาเลี้ยงอยู่แล้วค่ะชีวิตเอ็มมี่เกิดมาไม่เคยเลี้ยงผู้ชายเลย
เอ็มมี่เริ่มเลยเมื่อปีที่แล้วที่เราโพสต์ว่าเราโดนโยงว่าเป็นเมียน้อยแล้วเราโพสต์แชร์เราเป็นฟืนเป็นไฟโกรธเพราะหนูไม่ใช่เมียน้อยใคร
เรื่องไหนเนี่ย
อีกละ
อันไหนอ่ะมันนานมาก
ที่มันมีตัวย่อออกมาไง
เออสาวเซ็กซี่
อ่า
อ๋อ เออ ก็
เออ
เออ ก็มันหลายเรื่องเนาะ ก็งงเหมือนกันแหละ ก็จริงๆ ทำไมส่วนมากทุกคนต้องมาคิดว่าเป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่นะ เพราะว่าแต่งงานแล้วค่ะ แล้วก็มีลูกแล้วด้วยนะคะ
จริงๆเราคือไม่เคยเป็นเมียน้อยเลยหรือว่า
เป็น อืม มันไม่ได้เป็นเมียน้อยอะเป็นคนไม่ชอบเป็นเมียน้อยอะถ้าไม่ได้เป็น ถ้าไม่ได้เป็นเมียหลวงก็ขอช่วยตัวเองดีกว่าค่ะ
แล้วแล้วทำไมพอแบบเขานึกถึงเมียน้อยแล้วเขา
เขาคิดถึงเรา
สงสารเมียน้อย
เซ็กซี่เราเออ
หนูไม่รู้คือจริงๆ คือจริงๆ แล้วว่าหนูไม่ได้คิดถึงหนูเลยนะ แต่มันมีเขียนมาเป็นชื่อหนูไง หนูก็เลยต้องออกมาพูด แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีชื่อหนูก็จบๆไป เพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรอยู่แล้ว
หรออ่ะไม่ได้ในชีวิตจริงเราโดนที่ผ่านมาเราโดนแบบว่าเข้าใจผิดมาโดยตลอดไหมว่า
อือฮึ ด้วย
ทรงเมียน้อย
ส่วนมากทุกคนจะคิดว่าทรงเนี้ยเป็นเมียน้อยอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คือหน้าอย่างหนูเนี่ย คือหนูบอกไปแล้วว่าถ้า ไม่ได้แต่งงาน เป็นการเป็นงานหรืออะไรเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าหนูก็ช่วยตัวเองดีกว่า ไม่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องมีผัวเลยก็ได้ ก็คิดแบบนี้
อืมแสดงว่าเรายืนยันถ้าเรามีผัวเราก็คือจะแบบว่าโปรโมท
ก็เอาจริงก็อวยผัวอย่างเดียวอะค่ะ
อ่า
ทุกวันนี้คือถ้าใครที่รู้จักเอมมี่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเอะอะก็เต๋าเอะอะก็เต๋าปกติเป็นคนที่สมัยยังไม่แต่งงานใช่ไหมคะ ก็เรียกง่ายๆก็เป็นคนแรดนะคะ ก็คือแบบ
เชื่อ
ฮะเชื่อเลยเหรอ แต่พอมีสามีแล้วเนี่ยเอมมี่ก็รักสามีคนเดียวอยู่บ้านเลี้ยงลูกอ่าถ้าไม่มีถ่ายรายการหนูก็ไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ทุกวันชีวิตมีแค่นี้จริงๆไม่
อืม
แล้วทำไมแล้วทำไมตอนนี้เหมือนเราไม่ค่อยเห็นสามี คะปกติตัวติดกันตลอดเลย
อ๋อ วันนี้พอดีน้องอะตอมป่วยค่ะ แอดมิดคืนนี้คืนที่สี่แล้ว ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเปลี่ยนการให้ให้เฝ้าลูกค่ะ
อืมเพราะหลายคนมองว่าเราไม่ค่อยมีรูปคู่ลงเลยปกติจะต้องแบบว่าอวดผัว
แต่ก็
คือจริงๆแล้ว คือจริงๆก็ปกติเป็นคนไม่ค่อยลงรูปคู่กับผัวอยู่ อุ้ยกับสามีอยู่แล้วไหม ใช่ปะ คือจริงๆชีวิตมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ก็ลงอะอย่างวันครบรอบแต่งงาน เอ็มมี่ก็ลงนะ คือเอ๊ะทำไมอะทำไมมันจะต้องลงรูปคู่ตลอดเวลาหรออะไรอย่างเงี้ย คือก็คือยังรักกันเหมือนเดิม ไม่มีทะเลาะกัน แล้วก็เขาก็เสมอต้นเสมอปลาย รักมากกว่าเดิม ห่วงมากกว่าเดิม ทุกวันนี้จะขังไม่ให้ไปไหนแล้วค่ะ แล้วก็บอกเอ็มมี่ว่าไม่ต้องออกบูธแล้วได้ไหมทำไมอ่ะเงินเดือนที่ให้แม่มันไม่พอหรอ
อืม
มันน้อยไปหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบทำงาน เราก็ขอเขา เขาก็เลยโอเคได้ ถ้าแม่อยากออกบูธได้ แต่ไม่ให้ไปต่างจังหวัด
อืม
ก็คือขอแค่ในกรุงเทพแค่นี้พอได้ไหมอะไรเงี้ย เออแม่อยู่บ้านกับลูกแค่นี้ก็พอแล้ว ก็คือความรักที่เรามีต่อกันน่ะ เต๋าเขายังเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีทะเลาะกัน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะลงรูปคู่กับสามีน้อย เพราะว่าไปหนักลงรูปลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนมากก็พอเราได้เล่นก่อนบ่ายคลายเครียดใช่ไหม
อืม
เราก็เริ่มลงผลงานผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยลงรูปสามี ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ลงรูปผัว แล้วก็จะมาคิดว่าเออแบบทะเลาะกันไม่ได้รักกันแล้ว รักเหมือนเดิมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อย่างอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าสามีก็ให้เงินเดือนเราแต่บางคนเขาไม่ทราบเพราะคิดว่าทำไมเอมมี่จะต้องมายืนเป็นแม่ค้าขายของทำไม
อ๋อ คือโอเค เอ็มมี่ขออนุญาตอธิบายตรงนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย ต่อให้สามีจะให้เงินเดือนอะเราก็ควรที่จะต้องทำงานไหม คือต่อให้เขาจะให้มากมายมหาศาล เพราะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน ถ้าวันหนึ่งจุดใต้ตำตอเขาดันไปมีเมียใหม่ เขาดันไปมีลูกใหม่ อันเนี้ย อันเนี้ยเรามันเป็นเรื่องของอนาคต เราไม่คิดจะเก็บอะไรที่มันเป็นของเราบ้างเลยเหรอ แล้วชีวิตเอ็มมี่เนี่ยเกิดมาไม่ได้ต้องการให้คนเลี้ยง ถ้าเอ็มมี่จะมีคนเลี้ยง เอ็มมี่เอาคนเลี้ยงไปตั้งนานแล้ว และเอ็มมี่ก็เกลียดคำถามนี้มากเลยว่าทำไมผัวให้เงินเดือนแล้วทำไมจะต้องมายืนเหนื่อยยืนลำบาก ก็ชีวิตไม่ได้ต้องการที่จะให้ผัวมาเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ แต่เราต้องการที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าถ้าใครจะเป็นสามีเอมมี่เนี่ย เฮ้ย คุณไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่ขอแค่เราช่วยกันทำงาน สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายต่างคนต่างช่วยกัน เอมมี่ไม่เคย ไม่เคยเอาเปรียบใครอ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือไม่ว่าจะเป็นผัวหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คืออยากให้ทุกคนช่วยกัน เพราะอนาคตคนเรามันไม่แน่นอน และวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเราเลิกกันเนี่ย มันก็จะไม่ไปเป็นขี้ปากใครว่า เฮ้ย กูให้มันนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่พอภาพลักษณ์ตอนนี้แม่ขายของคนมองว่าแม่เลี้ยงผู้ชายอะไรเงี้ยเป็นสาวน้อย
เลี้ยงผู้ชายอะไรล่ะ ฉันขายไก่วันหนึ่งฉันก็ไม่ได้เงินเยอะแยะมากมายขนาดนั้น คือเราขายเพื่อที่เออเราอยากซื้ออะไรที่เป็นของเราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิด อุ้ย เออ อันนี้เงินสามีให้ เวลาเราจะซื้ออะไรเราต้องคิด เข้าใจไหม แต่พอเราขายของมาได้เนี่ย เรามันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เออ อันนี้เราอยากให้รางวัลตัวเองนะ และอีกอย่างหนึ่ง คือเงินที่เอ็มมี่ต้องมาขายของเนี่ย เอ็มมี่ยังมีเจ้าหนี้ไง เจ้าหนี้ที่เอ็มมี่ยังต้องรับผิดชอบแทนคนที่เขาโกงเอ็มมี่ไปไง สามสิบสี่สิบ ชีวิตนะ ที่เอมมี่จะต้องให้อาจจะไม่ได้ให้ทุกเดือนอาจจะสองเดือนบ้างสามเดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เอมมี่ต้องใช้นี่คือมันเป็นเงินที่เราควรเอามาใช้มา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 ใช้ตรงเนี้ยคือมันไม่จำเป็นที่ต้องเอาเงินที่สามีให้เรามาใช้อย่างอื่นไหมเพราะเรามีลูกไงแล้วลูกเอมมี่ก็สามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ยืนยันเนาะว่าเราไม่ได้หาเงินเลี้ยงผัว
คือชีวิตคือกำลังจะบอกว่าชีวิตเอมมี่เกิดมาไม่เคยเลี้ยงผู้ชายเลย
ผัวเลี้ยงเรา
อืม
ถึงหนูจะไม่สวยถึงหนูจะหน้าแบบบ้านๆเลยอะแต่หนูมีความรู้สึกว่าความมีเสน่ห์ของหนูเนี่ยในการขายของหาเงินได้เนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยยืนไปไก่ต้มโค้กไหมคะไก่ต้มโค้กค่ะของหนูเนี่ยทำไมล่ะหนูจะต้องเอาเงินมาเลี้ยงผู้ชาย
เออ เออ
และแฟนเอมมี่นะคะพูดตรงนี้สาบานให้ตาย
อืมสบาย
ผัวข่อยบ่เคยขอเงินข่อยสักบาท
เออ
เออ
บอกอีหลีเถอะอ่ะฮะก็คือเวลาให้อะไรแม้กระทั่งวันเกิดเขาเนี่ยแม่ไม่ต้องให้อะไรเขานะแม่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เขานะแต่อีเนี่ยก็พยายามพยายามคือเล็กๆน้อยๆอ่ะขอแค่ให้ได้ทำให้เขาบ้างเพราะอย่างที่เอมมี่บอกไงคะว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเอาตัวเข้ามารับลูกปืนแทนเราอ่ะมันหายากไอสิ่งที่เอมมี่ทำให้เขาเล็กๆน้อยๆแค่นี้คือมันมันขี่ตีนอีหลีกันยังว่ามันน้อยมากตัวเองมันไม่พอด้วยซ้ำกับชีวิตแรกชีวิตอ่ะนี่คือเอมมี่นะ
อืม อืม
อืมยืนยันค่ะไม่เคยเลี้ยงผู้ชายเพราะแฟนเอมมี่ไม่เคยขออะไรจากเอมมี่เลยแม้แต่บาทเดียว
แต่ว่าเราก็ขี้หึงมากด้วยเวลาเขาไปงานต่างจังหวัดเราก็ตามเหมือนว่าตามต้องคอยเช็คคอยคอยเช็คที่อยู่อะไรอย่างนี้
อ่าคือจริงๆแล้วแค่จะวิดีโอคอลไม่ได้ขี้หึงแค่จะวิดีโอ
อ่าอ่า
ไม่ไว้ใจ
คอล อ่าอ่าไม่ใช่ คือจะถามว่าเขาเนี่ยถึงโรงแรมหรือยังอ่าฮะแล้วก็ก็มีบ้างเวลาว่าถึงโรงแรมแล้วใช่ไหมพอเขาตื่นมาก็วิดีโอคอลไปไหนลองเปิดเสื้อสิ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ดูอะไรดูกลัวยุงกัดเหรอ
เหมือนเช็คเหรอ
อ่าก็เช็คไง
เออ
กลัว
ก็
มีรอยมีรอยกัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเห
ยุงกัดเหรอ
ไม่ใช่เอาตรงๆก็สามีก็นะก็บ่ได้ขี้ริ้วขี้เลเนาะเออนั่งกับ
รอ
เออ
บ่ได้ขี้หายนั่งกับนั่งกับมีเสน่ห์ของนางอีหยังจังสิ
เราเช็คท่อนบนอย่างเดียวเหรอแม่
เช็คทุกท่อนนั่นแหละโว้ยจังบอกอีหยังก็เช็คนิดนึงก็จริงๆแล้วก็มันเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นการทักทายของเราแบบแบบแบบนี้อยู่
เออ
ทักทายแบบนี้เหรอวิดีโอคอลถอดเสื้อให้ดูหน่อยเงี้ยเหรอเธอจะเธอดูหัวนมอย่างนี้เหรอทักทายแบบนี้เหรอวะ
แล้วแบบน่ารักน่ารัก ไม่ใช่ก็คือแค่อยากจะดูว่าเออไหนเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันกลัวมันกลัวไหมว่าพอเราถามพอเราให้เขาเราเช็คร่างเขาเงี้ยกลัวเขาคิดไหมว่าเราไม่ไว้ใจเขา
เขาไม่เคยเขาไม่ไม่เคยไม่
ไม่เคยบอกเราหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะเขา
เพราะเขาก็ทำกับเราเหมือนกัน
เขาไม่เคยมีท่าทีที่แบบไม่พอใจ
ว่าว่า
อ่ะฮะเขาก็เปิดเลย
เออ
เต็มใจ
อะไรเงี้ยใช่ค่ะก็คือแบบ
วิดีโอคอลบอกว่าขอดูรอบข้างห้องหน่อยซิอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
มีมีว่า
แพนไปดูซิว่าเออ
คือส่วนมากจะไม่ต้องค่อยไม่ไม่เคยขอเรื่องนี้ทุกครั้งสมมติว่าเวลาอย่างช่วงนี้เขาทำธุรกิจกับรุ่นน้องใช่ไหมคะเขาต้องไปต่างจังหวัดกันบ่อยมากเขาก็จะบอกว่าแม่ถึงโรงแรมแล้วนะครับเขาก็จะหมุนให้ดูเองเลยอ่าฮะก็คือไม่ต้องขออะไรมากเอาง่ายๆว่าณวันนี้ถึงเมื่อก่อนหนูจะเคยเป็นยังไงก็ต้องเข้าใจว่าเป็นสาวฮอตแต่ตอนนี้ก็คือรักพ่อมากพ่อเชื่อในตัวแม่ได้เลยนะคะแต่ทุกวันนี้พ่อหล่อขึ้นแม่ก็ต้องห่วงหน่อย
อ่า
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 อย่าให้ลบภาพจำเดิมๆของเราที่เมื่อก่อนเป็นยังไง
ใช่ เฮ้ยเป็นยังไงวะ <laughs> ไม่หรอก คือจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนอะไร คือเข้าใจอารมณ์คนมันไม่ไม่มีแฟนปะล่ะมันไม่ได้แต่งงานเนาะ
เออ
แต่สำหรับเอมมี่ เอมมี่กล้าพูดทุกคนขาสาวๆคำการแต่งงานอะสำหรับเอมมี่คำแต่งงานมันศักดิ์สิทธิ์มาก พอเอมมี่แต่งงานและได้ใส่ชุดแต่งงานในวันนั้น มันทำให้เอมมี่เลิกแรดร่านจบค่ะ
อืม
แสดงว่าไม่มีใครมาเตาะเตาะหรือว่า
ตอแยเราเลย
โอ้ยทุกวันนี้นะคะ
inbox
แบบอยากจะ
เส้นเหรอ
จีบ อยากจะโอนเงินให้ อยากจะอะไร มีผัวบล็อก
ไม่ใช่หมายถึงเราหมายถึงผัวเราไม่ใช่หมายถึงเรา
อ๋อทุก็สำหรับเต๋าใช่ไหม
เออมีคนเขามา inbox ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกผัวเราหล่อมากมีคนมา inbox แบบว่า
ไม่ไม่ใช่ว่าหล่อมากหล่อขึ้นแล้วกันดูดีขึ้นอ่ะฮะ
อ่าเหมาะกับเราเราสวยเราสวยอยู่แล้ว
ก็มีแต่เขาก็พูดกับเอมมี่เสมอว่าส่วนมากน้องๆ ผู้หญิงอะแม่ไม่ต้องหึงนะครับ เป็นน้องๆที่ทำงานเป็นน้องๆที่ทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไว้ใจสามีทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
จริงไหมที่เคยมีเจ้าสัวทักมาหาแม่ขอยืมเงิน ให้เลิกทำไก่ต้มโคกไปเลย
มันไม่ใช่ระดับเจ้าสัวอะไรขนาดนั้น ก็คือเหมือนกับประมาณว่าก็มีคนทักมาแหละก็เดี๋ยวผมโอนเงินให้บางคนโอนเงินให้แต่ไม่เอาไก่ก็มีแต่กำลัง
อ่า อ่า
ไม่เอาไก่คืออะไร
จะบอกว่า
ไม่เอาของเอา
ไม่
แจกไง
แค่
เออให้ซื้อมาแบบ
แจกให้แจก
คุณนึกว่าไหว้เจ้าไม่เอาไก่
แต่ให้แม่ไปส่งถึงบ้านไหม
ไม่
อ่า
คือขอบอกทุกคนนะคะ เวลาที่ใครทักเข้ามา inbox ที่เห็นเปิดอ่านไม่ใช่เอมมี่นะคะ ผัวอ่านค่ะ
เออ
นะคะ แล้วก็ผู้ชายที่เข้ามาจีบก็คือที่หลังจากนั้นที่ไม่เห็นข้อความคือผัวบล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ๊ อืม ค่ะ
เต๋าบล็อกให้หมดเลยอ่าฮะก็ไม่มีใครสามารถจีบเอมมี่ได้เลย ใครทักมาปุ๊บ ถ้าสามีเห็นแล้วอ่ะไม่ใช่ละเอนี่มาจีบเมียกูแล้วเขาบล็อกเลยค่ะดังนั้นไม่มีใครสามารถส่งอะไรมาให้เอมมี่ได้
อ่า
เฟซฉันก็เหมือนเฟซเขานะคะ ตอนนี้ค่ะ
อ่า
แล้วเฟซเขาเหมือนเฟซเราปะ
อ๋อไม่ไม่เคยจับเฟซผัวว่าไว้ใจ
อ่ะอ่ะพูดต่อเลยค่ะ
ก็วันนี้เอมมี่ก็จะมาฝากนะคะถึงเรื่องเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่เราจะจัดขึ้นในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้นะคะ ก็เอาตรงๆเลยก็คืออยากให้ทุกคนมาร่วมจอยกับคอนเสิร์ตนี้เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากๆค่ะ มีศิลปินเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวให้พี่กบพูดถึงรายละเอียดค่ะ
อ่ะพี่กบเริ่มที่ไปที่มาของคอนเสิร์ตนี้
ครับ ที่มา
คอนเสิร์ตชื่อว่าอะไรพี่กบ
อ่าอย่างนี้นะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากผู้ชายสองคนนะครับที่เขาเป็นเพื่อนกันนะฮะก็คือคุณเอเดียน คุณเอเดียนอาศัยอยู่ที่พัทยานะครับแล้วก็เพื่อนของเขาก็คือพี่เสกโลโซนะครับเขาสัญญากันว่าเขาจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของโลโซให้ที่พัทยา แล้วสุดท้ายก็ลงตัวนะครับก็เลย จะมีขึ้นในวันที่สามพฤษภาคม
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตชื่อว่าคอนเสิร์ต คำสัญญาลูกผู้ชายนะครับเป็นคอนเสิร์ตการกุศล ภาษาอังกฤษบอกว่า The Promise of the Man Concert นะครับก็ ศิลปินที่จะมาร่วมแสดงนะครับก็มีทั้งคาราบาว พี่เสกโลโซนะครับน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญนะครับวงหินเหล็กไฟ
น้ำหมูพงเทพ พี่โป่ง
นะฮะแล้วก็มีวงเปิด Open Act สองวงนะครับก็คือ ที จี Tiger and Luster แล้วก็เอมี่แม็กซิมแล้วก็เสกสวิทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ก็คือจริงๆเลยก็อยากจะเอาเรียกง่ายๆเลยก็อยากให้แฟนๆนะคะทุกคนที่เป็นแฟนคลับของศิลปินทุกๆท่านนะคะมาช่วยกันซื้อบัตรเยอะๆนะคะแล้วก็มาเจอกันได้เลยที่พัทยานะคะที่พัทยาราชพฤกษ์สเตเดียมนะคะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันมากๆเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เราตั้งใจมากๆคือป๊าป๊ากับแม่ก็ตั้งใจแล้วก็รักโปรเจกต์นี้มากๆอยากให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นแล้วก็อยากให้
ครับ
success สักครั้งหนึ่งในการที่เราได้จัดงานคอนเสิร์ตค่ะ
อืมกว่า
รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย
ได้ส่วนหนึ่ง
รายได้ส่วนหนึ่งนะคะก็คือบริจาคให้กับอปพรพัทยาค่ะ
เป็นกองทุนอปพรหนองปือนะครับแล้วก็มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานนะครับแล้วก็สมาคมชาวอีสานพัทยาสามหน่วยงาน
อือฮึ
สามองค์กรนี้นะครับที่เราจะบริจาคเงินส่วนหนึ่งให้นะครับเพราะฉะนั้น แฟนๆที่มาดูชมคอนเสิร์ตนอกจากจะได้รับความสนุกสนานไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้ทำบุญด้วย
เอมมี่ก็ฝากด้วยนะคะงานนี้ป๊าป๊ากับแม่นะคะแล้วก็ทุกคนนะคะตั้งใจมากๆก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านนะคะช่วยกันซื้อบัตรนะคะแล้วคุณก็ยังได้ทำบุญด้วยแล้วตอนนี้ก็จำหน่ายแล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะที่ All Ticket หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ซื้อง่ายค่ะทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะ
ผมฝากครับความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ line up ศิลปินนะครับแต่ line up เนี่ยเขาก็จะมีมีความ เรากำลังวางสคริปต์กันอยู่นะครับว่าว่าเขาจะ collab อะไรกันขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมีอะไรพิเศษมากกว่าคอนเสิร์ตทั่วไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าพบกันนะครับสามพฤษภาคมที่อาคารกีฬาในร่มศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกนะครับชัยพฤกษ์สองเมืองพัทยานะครับไปเจอกันครับมันแน่นอน
คร่าวๆวางไว้กี่ชั่วโมงครับผมเพราะว่าแต่ละวงก็น่าจะ
ห้าโมงถึง
ไม่ต่ำกว่าคนละหนึ่งชั่วโมง
ห้าโมงเย็น
ถ้าจริงๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยนะครับแต่ละวงเล่นกัน
ใช่แต่ว่า
พี่แอดอาจจะถึงสองชั่วโมงอันนี้คือสคริปต์ปกติ
แต่อย่าง เฉพาะพิเศษก็สองชั่วโมง
พิเศษชั่วโมงครึ่ง
อ๋อโอเค
คุ้มค่าบัตรมากเลยนะ
คุ้มมากครับแต่ว่าอาจจะอาจจะตัดทอนลงเพราะว่าศิลปินเยอะมาก ครับ ทีแรกว่าจะเอาวงเอมี่ออกไปแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อ๋อไม่แต่ของเอมมี่โดนตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือสี่สิบห้านาทีค่ะรบกวนช่วยดูหน่อยนะคะ
สิบห้านาทีก็พอหรอมั้งเพราะเราไม่ใช้เยอะ
แรงมากแม่
โอเค อาจัดให้ตามนั้นครับ
โอเคครับอ่ะฝากทีขายบัตรเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
อ่ะ
บัตรราคาเท่าไหร่บ้างคะ
อ่ะโอเคพี่กบเลยค่ะ
อ้าวโอเคนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลข้อมูลบัตร
ได้ได้ได้ย้ำย้ำอีกทีหนึ่ง
ไปให้นะครับ อ่าบัตรก็จะมีบัตรนั่งนะครับอ่าพันแปด เหลือพันห้านะครับ Early Bird นะครับหนึ่งพันเหลือแปดร้อยส่วนบัตรยืนมียืนด้วยนะครับมียืนก็พันห้าเหลือพันสองแล้วก็แปดร้อยเหลือหกร้อยห้าสิบหมายความว่าถูกสุดเนี่ย
อืม
หกร้อยห้าสิบบาทกันนั่นเองครับโอ้สบายมากดูศิลปินหกวงเจ็ดวงนี่คุ้มค่าแน่นอน
อืม อืม ก็คือตามผังข้างหลังเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ะ
บ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ TOP DARA อยู่นานๆเลยนะคะ แล้วก็มีข่าวดีๆออกมาเยอะๆค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสติในช่วงปีใหม่ด้วย ถ้าใครได้เดินทางกลับบ้านหรือเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ก็ขอให้ทุกคน save ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัย ดื่มไม่ขับกันนะคะ ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราทำงานมาทั้งปีแล้ว ตอนนี้เราขอนอนอยู่เฉยๆบ้าง <laughs> ปีใหม่นี้เหรอคะหนูขอให้ให้หนู ปลดบ้านได้ค่ะ <laughs> ขอขอให้หนูมีเงินค่ะเยอะๆเลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ